เอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะเข้าสู่ช่วงสำคัญของรายการช่วงสาระอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนั่นก็คือช่วงของคุยกันสรรสาระครับ
ช่วงคุยกันสรรสาระกับหมึกบูรพา
ครับคุณผู้ฟังครับช่วงของคุยกันสรรสาระวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของโรงเรียนกสิกรรมไร้สารพิษนะครับวันนี้เราจะคุยกับคุณหมอระวีมาศฉมาดลนะครับท่านนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลท่านเป็นผู้ประสานงานกลุ่มกองทุนสุขภาพเขียวครับสวัสดีครับคุณหมอครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณสุวิชาญครับ
โอ้คุณหมอครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับคุณหมอได้ยินผมชัดไหมเช็คเสียงหน่อย
อ่าชัดดีครับ
ชัดดีนะผม
เสียงชัดดีครับ
อ่าได้ยินเสียงคุณหมอชัดเอาละครับคุณหมอครับวันนี้วันหยุดได้หยุดไหมครับเนี่ย
ครับ เอ่อชีวิตคนเรา หยุดพักผ่อน บางคนก็มีความสุขบางคนก็หยุดพักผ่อนแต่ว่าได้ทำสิ่งที่ตัวตัวเองชอบตัวเองตัวตัวเองรักนะฮะก็จะมีความสุขเป็นการพักผ่อนนะครับ
อืม ก็เป็นถือว่าเป็นการพักผ่อนอีกแบบหนึ่งเนาะ
ก็วันนี้ก็ ใช่อ่าฮะ
ครับคุณหมอครับขออนุญาตเอ่อเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังได้รู้จักคุณหมอสักนิดคุณหมอจบเอ่อแพทยศาสตร์มาเนี่ยจะทำไมคุณหมอสนใจในเรื่องของเกษตรล่ะครับ
เออก็จบแพทยศาสตร์มาแต่เผอิญว่าในสมัยก่อนเนี่ยผมได้มีโอกาสขึ้นไปอยู่บนพื้นที่ป่าเขานะฮะ
ครับ
อยู่ห้าปี
อืม
แล้วพอจบแล้วผมก็ทำอยู่ในพื้นที่ชนบทในสุราษฎร์ธานี เราก็ต้องคุกคีกับเกษตรกรตลอดก็เห็นปัญหาเกษตรกรแล้วอยู่พื้นที่เราก็ได้ทำ เกษตรกรรม
ครับ
ผมก็ปลูกผักทุกอย่างฮะปลูกผักปลูกผลไม้ปลูกยางปลูกปาล์มปลูกอะไรเยอะแยะไปหมด
อืม ครับ
แล้วก็มีการทำโครงการเรื่องสอนให้ ประชาชนมีสุขภาพดี ตามแนวธรรมชาติบำบัดพร้อมกับทำโครงการสอนให้มี การปลูกผักผลไม้ปลอดสารพิษเพื่อแก้ปัญหาสุขภาพของประชาชน
อ๋อนี่คือ
มีการเปิดเป็นสวน
ฮะอันนี้คือที่มา
ที่สุราษฎร์ธานีนะฮะ
นี่คือที่มาของโครงการที่เราจะคุยกันวันนี้หรือเปล่าครับคุณหมอครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ่อ
ก็จากนั้นก็เราก็ใช่ฮะ
ตำแหน่ง ฮะตำแหน่งของคุณหมอเนี่ยคือผู้ประสานงานกลุ่มสุขเอ่อกลุ่มทุน อ่าเดี๋ยวทีนะฮะผู้ประสานงานกลุ่มกองทุนสุขภาพเขียว
กองทุนกองทุนสุขภาพเขียว
เออมันมันคืออะไรคุณภาพสุขภาพเขียวเนะครับ
ครับผม เอ่อคือกองทุนนี้เราตั้งขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์อยู่สองเรื่อง เรื่องสำคัญนี่คือเรื่องต้องการให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีขึ้นตามแนวสุขภาพเขียว สุขภาพเขียวก็คือแนวของธรรมชาติบำบัด กินอาหารที่ปลอดสารพิษกินอาหารที่ถูกหลักให้ประชาชนแข็งแรง ไม่ต้องไปสร้างโรงพยาบาลจำนวนมากมาย ให้ร่างกายแข็งแข็งแรงขึ้น
อืม ครับ อืม
อันที่สองจะสุขภาพเขียวตามนี้ได้ต้องมีการ ปลูกผักผลไม้ปลอดสารพิษลดการใช้สารพิษของประเทศไทยลง
ครับ
อันนี้คือเป้าหมายสองเรื่องนะครับเรื่องสุขภาพเขียวตามแนวธรรมชาติบำบัด
ฮะ
กับแนวปลูกพืชไร้สารพิษจริงๆครับผม
อืม ก็ก็คือไอ้ไอ้ผลไม้หรือว่าพืชผักที่มันเกิดจากการปลูกแบบไร้สารพิษเนี่ย มันก็จะไปตอบสนองกับการมีสุขภาพดีด้วยอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณหมอครับ อืม
ถูกต้องครับ
ครับ ทีนี้พูดถึงโครงการ
ซึ่งเห็นว่าอันนี้คือเป็นแนวทางสำคัญครับ
ครับ ครับ ทีนี้มาพูดถึงโครงการโรงเรียนกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ยครับ
ครับผม
คุณหมอพอจะอธิบายให้คุณผู้ฟังได้พอเข้าใจไปกับคุณหมอได้ยังไงบ้างเชิญเลยครับ
คือพอพอเราตั้งกองทุนขึ้นมาโดยมีจุดมุ่งหมายนี้เราก็คิดว่าจุดแรกเนี่ย ต้องสร้างแปลงกสิกรรมไร้สารพิษทั่วประเทศสักร้อยแปลง ในหนึ่งปี
อืม ครับ
เราคิดอย่างนี้ฮะ
ครับ
วิธีการทำยังไงเราก็ไปปรึกษากับคุณอำนาจหมายยอดกลาง
ครับ
กลุ่มกสิกรรมไร้สารพิษอันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริที่วังน้ำเขียว
ครับ
กับคุณชวัฒน์หนูทอง
อืม
ที่ศูนย์การเรียนรู้เรื่องกสิกรรมไร้สารพิษ ที่ละโวธานีที่ลพบุรี
ครับ
สองท่านนี้เป็นเป็นกูรูทางด้านนี้
อืม
หลังจากที่เราได้มีการคุยกันเกิดเป็นโครงการร่วมสามหน่วยงานทำโครงการโรงเรียนกสิกรรมไร้สารพิษ
ครับ อืม
โรงเรียนนี้มีลักษณะอย่างไรก็คือหนึ่งเป้าหมายเราเนี่ยต้องการให้คนเข้าเรียนเรียนแล้วต้องทำได้จริงๆสองไม่ใช่ทำได้จริงๆเดียวต้องทำตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง
อืม ครับ
ดังนั้นโครงการนี้จึงเป็นโครงการที่ใช้เวลาเรียนถึงสิบสัปดาห์
สิบสัปดาห์
ส่วนมากเนี่ย
อืม
สิบสิบสัปดาห์ส่วนมากเนี่ยคนที่เขาสนใจเขาก็ตกลงเช้าเย็นกลับหรือว่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จบเลย
ใช่ใช่
แต่เราพบว่าด้วยวิธีการนี้ไม่สามารถประกันความมั่นใจหรือประสบการณ์ในการปลูกเกษตรไร้สารพิษได้จริงๆเราจึงทำในโครงการสิบสิบสัปดาห์และสิบสัปดาห์นี้โครงการนี้เราไม่เหมือนที่อื่นนะฮะ
อืม ครับยังไงครับ
เราเริ่มต้นเราเริ่มต้นที่ไปอยู่กับคุณอำนาจ
ครับ
ที่วังน้ำเขียวห้าสัปดาห์ก่อน ห้าสัปดาห์นี้เนี่ยคุณต้องกินคุณต้องปรับตัวเองนะฮะในการที่จะเข้า
อืม
สู่ การรักษาสุขภาพตัวเองตามแนวนี้คือทานอาหารมังสวิรัติ
ครับ
ที่นั่น
อืม
แล้วก็ทำการศึกษาอย่างจริงจังให้มั่นใจว่าทำด้วยมือตัวเองได้อย่างแน่นอนในห้าสัปดาห์ที่วังน้ำเขียวเพราะที่นั่นทำมา ยี่สิบ ปีแล้ว
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
เสร็จจากนั้นปั๊บ ก็จะโครงการก็จะให้ไปที่ลพบุรีที่คุณชวัฒน์หนึ่งสัปดาห์ ที่นั่นเนี่ย จะให้ไปเรียนรู้การแปรรูปที่นั่นจะเป็นศูนย์ของการแปรรูปกสิกรรมไร้สารพิษมีโรงสีขนาดใหญ่สีเฉพาะข้าวไร้สารพิษ
ครับ
มีโรงปุ๋ยขนาดใหญ่ที่ผลิตปุ๋ยขวัญดินของ เอส ที วี ขายมาพันกว่าล้านบาทแล้ว
โอ้
ที่นั่น
ที่ที่นี่นะครับอืม
ดังนั้นคนที่จบจากสองที่นี้ก็หนึ่งก็คือได้พื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียงปลูกผัก ไร้สารพิษได้จริงทีนี้ผ่านการเรียนรู้ในการแปรรูปได้ได้จริงผ่านการรู้วิธีทำปุ๋ยได้จริง
ครับ
จากนั้นจะข้ามไปโครงการของผมที่เกาะสมุย
อืม ครับ
เพื่อที่จะไปเรียนรู้ว่าเกษตรปลอดสารพิษเนี่ยทำแบบท่องเที่ยวได้จริงด้วย
อืม
เมื่อได้ไปอยู่ที่สมุยนี่หนึ่งเดือนเลยครับเพื่อจะซึมซับเรื่องเพื่อการท่องเที่ยว ดังนั้นคนที่จบจากเรามานะครับสิบสัปดาห์ที่อยู่ที่เรานี่จบมาแล้วจะมีทั้งความรู้และประสบการณ์ที่จะไปเปิดแปลงกสิกรรมไร้สารพิษที่บ้านเขา
ครับ
ทุกที่ได้ทั่วทั้งประเทศ
ครับ
แล้วลักษณะเปิดก็จะเป็นแปลงกสิกรรมไร้สารพิษแบบเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
สอง ผลิตผลที่ได้แปรรูปได้ด้วยสาม ที่ทุกศูนย์เราจะทำให้เป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ท่องเที่ยวก็จะมีรายได้เสริม จากการคนเข้ามาชมถ้าในพื้นที่ท่องเที่ยวเช่นเชียงใหม่ก็จะมีต่างชาติที่จะเข้ามาเยี่ยมชม
ครับ
แล้วก็เปิดเป็นศูนย์ที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อสอนคนอื่นต่อด้วยนี่คือเป้าหมายเราห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแห่งทั่วประเทศภายในหนึ่งหนึ่งหนึ่งปีนะครับ
อืม อืมอันนี้เราเปิดไปแล้วยังครับ
นี่คือ เอ่อกำลังจะเริ่มเปิดตอนนี้อยู่ในช่วงการรับสมัคร
อ๋อนี่นี่ถ้าสมัครตอนนี้คือรุ่นแรกของของโครงการนี้เลยนะครับ
อ่าครับผมการสมัครนะฮะเนื่องจากเรามีงบประมาณจำกัดแล้วเราตั้งเป้าที่ห้าสิบถึงร้อยคนในหนึ่งปีนั้นรุ่นหนึ่งเนี่ยเรารับสมัครประมาณห้าคนหกหกคนเองครับเพราะฉะนั้นท่านสมัครมาท่านสามารถจะเลือกได้ว่าท่านจะเรียนอยู่ในรุ่นไหนรุ่นหนึ่งเดือนหนึ่งเราจะเปิดรุ่นหนึ่งครับ
เดือนละหนึ่งรุ่น
รุ่นแรกเนี่ยรุ่นรุ่นแรกจะเริ่มเรียนประมาณสิบห้าพย
อืม สิบห้าพฤศจิกา
ครับผมสิบห้าพฤศจิกา
อืม
พอเปิดรุ่นแรกไป ครบหนึ่งเดือนสิบห้าธันวาก็เปิดรุ่นที่สองต่อ
อ๋อเดือนคือเปิดทุกเดือนเดือนหนึ่งประมาณห้าคนอย่างนั้นใช่ไหมครับ
เปิดทุกเดือน ครับผมประมาณห้าคน
เพราะงั้น เพราะฉะนั้นคนที่สมัครเข้าไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราจะเริ่มเรียนเดือนไหนอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสะดวกเดือนไหน
ครับ
ถ้าคิวแรกเต็มก็ต้องไปรุ่นที่สองถ้ารุ่นสองเต็มก็ไปรุ่นสามเราก็จะมีการนัดหมาย
ก็ต้องไปรุ่นสอง โอ้งั้นถ้าถ้างั้นสมัครก่อนก็ได้เปรียบใช่ครับเลือกได้เลย
ครับผม หาสมัครก่อนก็จะได้เลือกก่อนครับ
อืมทีนี้คุณหมอครับ ผมดูเอ่อฟังที่อาจารย์เอ่อที่คุณหมอบอกมาเนี่ยสัปดาห์ที่หนึ่งถึงที่สามเนี่ยนครราชสีมาเนาะสัปดาห์ที่หกเอ่อถึงถึงหนึ่งถึงห้า
เออหนึ่ง
หนึ่งถึงห้า
หนึ่งถึงห้าที่
วังน้ำเขียว
ที่วังน้ำเขียวโคราช
อ่า พอสัปดาห์ที่หกไปท่าวุ้งลพบุรีแล้วก็เจ็ดถึงสิบไปสุราษฎร์มันเดินทางกันแบบคนละทิศละทางเลยอะครับอันนี้มันมีค่าใช้จ่ายยังไงอะครับ
ใช่ครับ ครับผม เอ่อทั้งทั้งโครงการนะฮะกองทุนสุขภาพเขียวจะให้ออกทุนให้เรียนฟรีหมดฮะทั้งหมดเนี่ยเราไม่คิดค่าใช้จ่ายทางเราทางกองทุนก็จะทุ่ม ให้ฟรีหมดมันนี่เป็นการช่วยเหลือจากหน่วยงานไหน
โอ้โห
ทางกองทุนสุขภาพเดี๋ยวจะค่าใช้จ่ายทั้งหมดจากลพบุรีไปสมุยเนี่ยเราให้บินไปนะ
โอ้ให้บินไปด้วย
เราขึ้นเครื่องบินไปเลยครับผมบินเสร็จจากสมุยบินกลับกรุงเทพฮะเราก็มีค่าเดินทางทุกอย่างหมดเลย
อืม เรียกว่าตั้งแต่บ้านเนี่ย ไปจนกระทั่งจบสิบสัปดาห์เนี่ยนะครับได้รับความรู้ได้รับประสบการณ์กินฟรีอยู่ฟรีมีของที่ระลึกกลับบ้านนี่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเหรอครับ
ครับ ฮะ ครับผมก็มีค่าใช้จ่ายส่วนตัวก็มีมีค่าใช้จ่ายส่วนตัว
โอ้โห
ในเรื่องฟอกสบู่หรืออะไรส่วนตัวท่านเนี่ยก็จะมีอยู่เพียงแค่นี้ฮะส่วนอย่างอื่นจะไม่มีค่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดฮะ
อ่า อ่า อ่า
ที่พักอาหารค่าเดินทางทุกอย่างเนี่ยทั้งสามหน่วยงานจะช่วยกันหมดนะครับ
คุณหมอครับฟังถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอยากรู้ช่องทางการสมัครแล้วล่ะครับ
ครับ เอ่อช่องช่องทางการการสมัครนะครับก็อันอันแรกสามารถติดต่อเข้ามาในเว็บไซต์ของของกองทุนเราได้ครับ
ครับ
เอ่อ
กองทุน
อันนี้ดูของก็น่าจะเอ่อบอกว่าเข้าใน ดับเบิลยู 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 นะฮะ
ฮะ
green health fund dot org นะฮะ
Green Health Fund G R E E N H E A L T S F U N D dot O R G นะครับ
ครับผม
อืมค่อนข้างยาวหน่อยเนาะอืม
หรือไม่งั้นก็เบอร์โทรศัพท์นะฮะ
ครับ
ถ้าท่านท่านท่านผู้ฟังสนใจก็เข้าเบอร์โทรศัพท์ก็จะสะดวกก็คือหมายเลขนะครับ
ครับ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าห้าเก้าหก
อ่าเก้าอ่าศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งเก้าห้าเก้า
เออโทษทีฮะผิด ผิดนะฮะ
ฮะ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
เก้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
เก้าห้าเก้าหกครับ
อ่าศูนย์เก้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งเก้าห้าเก้าหกถูกไหมครับ
ครับผมถูกต้องครับ
โอเคอันนี้สมัครได้เลยใช่ไหมครับ
หายื่นสมัครได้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 เลยครับ
โอ้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ
ครับผม
เนี่ยฟังคุณหมอพูดจบแล้วเนี่ยต่อโทรศัพท์ได้เลยไหมฮะ
เออ ถ้าสามารถต่อโทรศัพท์ได้เลยครับตอนนี้เงื่อนไขอยู่นิดนึงนะฮะ
ครับเชิญครับ
เอ่อต้องชี้แจงว่าเมื่อเราใช้งบประมาณจำนวนพอสมควร
อืม
ในการที่จะผิดขึ้นมาเรามีเงื่อนไขนะฮะว่า
ครับว่า
เราจะคุณสมบัติผู้สมัครนะครับต้องเอาคนที่มีใจรักมีอุดมการณ์และมุ่งมั่นที่จะทำจริง
ครับ อืม อืม
นะฮะหมายว่าท่านต้องตั้งตั้งใจว่า
อืม
ไม่ใช่เรียนเพื่อรู้มีหลายท่านสมัครมาเยอะมากครับต้องการจะเรียนเพื่อจะรู้อันนี้เราอาจจะต้องขออนุญาตให้โควต้ากับผู้ที่ตัดสินใจว่าเตรียมตัวแล้ว
ครับ
วุฒิไม่เกี่ยวนะฮะจบป หนึ่ง ก็ได้จบป ห้า จบปริญญาเอกก็ก็ได้มีคนสมัครมาเป็นเป็นยาโท
อืม
มีอะไรก็มาก็หลายคนแต่ว่าทุกคนนี่คือขอคนมีความมุ่งมั่นว่าศึกษาเสร็จท่านพร้อมจะกลับไปทำท่านกลับไปทำที่บ้านท่านก็ได้
ครับ อืม อืม
ท่านไม่มีที่ท่านเช่าที่ก็ได้เราก็จะปรึกษาหารือกันนะครับ
อืม อืม
สำคัญคือเมื่อเรียนแล้วพร้อมที่จะกลับกลับไปทำนี่คือ คุณสมบัติที่เราต้องการ เสร็จแล้วนะฮะ บางท่านบอกว่าผมพร้อมผมอยากจะทำแต่ว่าผมไม่มีงบประมาณผมไม่พร้อมที่จะเช่าที่ผมไม่มีที่
ครับ อืม
เราจะมีผู้ที่เห็นด้วยกับโครงการนี้แล้วมีที่ดิน
ครับ ฮะ
พร้อมที่จะเปิด แต่ว่าถ้าเรียนจบปั๊บทำงานกับ
อืม
องค์กรที่เราติดต่อ บริษัทที่เราติดต่อที่เขามีที่แล้วพร้อมจะเปิดให้ท่านเข้าไปเป็นผู้ดำเนินการโครงการนี้
ครับ
โดยมีอัตราเงินเดือนเริ่มต้น หมื่นสามถึงหมื่นห้า โดยที่พัก ที่พักน้ำไฟฟรีฟรีหมดนะครับซึ่งก็จะมีอยู่หลายหลายจุดที่เขาพร้อมว่าถ้ามีนักเรียนที่จบแล้วพร้อมต้องการทำงาน
อืม
เขามีมีมีพร้อม นะครับ
อืม ต้องเป็นนักเรียนที่จบจากโครงการนี้เท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับจบโครงการนี้
ทีนี้ถ้าหากว่าต้องมีคุณสมบัติแบบนี้ครับ คุณหมอครับ หลังจากที่เขาสมัครแล้วเนี่ย
ครับผม
มันต้องมีการสอบสัมภาษณ์พูดคุยกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราก็จะมีการสัมภาษณ์ความมุ่งมั่นความพร้อม
อืม อ่า
เอ่อมีบางท่านเป็นทนายความ
ครับ
เปิดสำนักงานทนายความอยู่เขาบอกเราก็ถามเขาบอกว่าที่ติดต่อมาเนี่ยหลังจากเห็นเขาตัดสินใจเขาจะเลิกอาชีพทนายความครับ เขาจะกลับบ้านไปทำแปลงเนี้ยหลังจากที่เขาได้คุยกับเราว่า
เออ
เฮ้ยเขาเขามีที่ของพ่อแม่อยู่ยี่สิบไร่
ครับ
เอ่อเราก็บอกถ้ายี่สิบไร่เนี่ยเหมาะเลยทำเพื่อการท่องเที่ยวได้เลย
อืม ครับ
แล้วก็ แล้วคนที่เรียนจบเราก็ไม่ใช่ทิ้งนะฮะถ้าท่านเอ่อจะปลูกอะไรเราอาจจะปรึกษาเรียนกันเหมือนโซนนิ่งครับท่านจะปลูกอะไรบ้าง
ฮะ อืม
ถ้าตลาดท่านอยู่ไหนเราก็จะช่วยทำการตลาดด้วยถ้าท่านบอกว่ายังไม่ชำนาญการตลาดทางกองทุนก็ช่วยทำการตลาดให้
อืม
หรือส่งสินค้ามาเราทำการแปรรูปแล้วก็เราก็ต้องคุยกันว่าอยู่ตรงไหนอะไรไงหรือถ้าอยู่สมมติว่าอยู่ทางเหนืออยู่สักห้าคนเราก็จะแมทจิ้งเป็นเป็นกลุ่มแล้วก็ร่วมกันทำโรงงานแปรรูปที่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 ตรงจุดนั้น
อืม โอ้ โอ้เวลาทำ
ไม่พอ
เวลาทำโรงงานเนี่ยคุณหมอมันต้องใช้ใช้งบประมาณเยอะนะ
เอาเป็นโรงงานขนาดเล็กครับ
อ๋อ
ขนาดเล็กฮะแปรรูปตามความเหมาะสม
แล้วเรามี เรามีกองทุนที่จะสนับสนุนในเรื่องนี้ด้วยเหรอครับ
เออเราไม่มีกองทุนแต่ว่าเราอาจจะเป็นว่าเออ ให้คำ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 แนะนำคุณคุณชวัฒน์เนี่ยมีความพร้อมเรื่องเครื่องจักรราคาถูกวิธีการแปรรูปคือทุกอย่างพร้อมที่จะเทรนนิ่งต่อได้เลย
อืม อืม อ๋อครับ
แล้วก็พอพอแปรรูปออกมาส่งขายร่วมกับเรา
เราเรามีตลาด
ได้เลย อ่าเราเรามีตลาด
อืม อ๋อดีจัง
อ่าเราทำตลาดพร้อมพร้อมพร้อมหมดที่จะให้มันเกิดขึ้นจริงๆในหนึ่งปีเนี่ยสักห้าสิบถึงร้อยจุดหลังจากครบหนึ่งปีนะครับอันนี้ความมุ่งมั่นที่เรากองทุนต้องการทำให้
อืม
เอ่อเป็นตัวอย่างซึ่งต่อไปเราอาจจะเสนอรัฐบาลถ้าเรามีการทำและประสบผลสำเร็จนะครับเสนอรัฐบาลว่าเนี่ยคือแนวทางการเกษตรของประเทศที่ควรจะทำ
ครับ
มีรูปธรรมที่เราทำได้จริงประชาชนลงทุนด้วยตัวเองได้ได้จริงแล้วเงินลงทุนก็จะไม่เยอะนะครับ
ครับ
เราศึกษามาแล้ว
อืม
ถ้าแต่ละท่านเองทำไปมีเงินลงทุนขึ้นอยู่ขนาดพื้นที่นะครับเริ่มต้นก็มีอยู่สักห้าหมื่นหรือแสนหนึ่งเนี่ยท่านก็สามารถจะได้
ครับ
หรือกู้เงินผ่านธนาคาร ของรัฐดอกเบี้ยถูกๆก็ได้นะครับ
อืมคุณหมอครับผมฟังคุณหมอพูดเนี่ยผมก็รู้สึกว่า
ครับ
มันมันเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่ามันมีความกังวลใจอย่างนี้ครับคุณหมอครับ
ครับ
เรื่องของการทำเกษตรไร้สารพิษเนี่ยมันเหมือนกับการปฏิเสธยาฆ่าแมลงปฏิเสธเอ่อปุ๋ยเคมีทั้งหมดเนี่ยซึ่งกลุ่มทุนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มทุนค่อนข้างใหญ่อะครับคุณหมอครับจะสู้รบตบมือกับเขาได้เหรอครับ
ครับ ทีนี้ฮะเราจะแยกว่าด้วยวิด้วยวิวิธีการนี้ท่านไม่ได้ไปสู้รบกับกับเขาเลยครับ เอ่อเริ่มต้นคือท่านสู้กับตัวท่านเองว่าท่านพร้อมจะอยู่ในวิถีนี้หรือไม่ วิถีที่ได้สุขภาพแล้วก็ได้ ได้เอ่อมีเอ่องบประมาณมีมีรายได้ที่เลี้ยงตัวเองได้ตามสิ่งพอเพียงที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อที่วังน้ำเขียวนะฮะ อยู่แบบชาวบ้านเลยเนี่ยเฉลี่ยแล้วได้รายได้ หักค่าจ่ายแล้วเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนถ้าครอบครัวนึงมีสองคนรายได้ก็ สามหมื่น บาทซึ่งอันนี้มันมากกว่าทำงานในกรุงเทพเยอะนะฮะ
อืม
อาหารการกินก็สุขภาพดีหมดฟรีหมดก็ก็ก็แข็งแรงหมดอันนี้นะฮะ
ครับ ครับ
แล้วเรามาเติมกับการแปรรูป เดี๋ยวท่านผลิตข้าวขึ้นมาผลิตมาก็ไม่ใช่ขายราคาธรรมดานะครับเพราะเราจะมาแปรรูปต่อ
อืม
รายได้ก็จะเพิ่มขึ้นแล้วพอทำเป็นประการท่องเที่ยวด้วยศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นเชียงใหม่เป็นภูเก็ตเป็น พื้นที่สุราษฎร์ธานีที่มีการท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ท่านอาจจะมีคนไปไปดูสวนของท่านทุกวันเลยครับ
อืม
ที่เราเห็นตัวอย่างหลายที่ที่ทำเนี่ยค่าเข้าไปดูก็ทีก็สองร้อยครับวันหนึ่งบางทีบางที่ก็มีอยู่ห้าสิบคนอย่างเงี้ย
โอ้ ครับ
เฉพาะรายได้จากการเก็บท่องเที่ยวเนี่ยวันหนึ่งก็เป็นหมื่นเลยครับ
อืมก็เป็นการเลือกวิถีของของเกษตรกรเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มทุนก็ทำไปเนาะใครสนใจจะไปทาง
ครับผม ใช่ครับ การกลุ่มทุนก็ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เกี่ยวข้อง
เออ ใครอยาก
แต่ว่าเรื่องเรื่องการสู้กลุ่มทุนเนี่ยเป็นหน้าที่ของกองทุนเรา
จะใช้ก็ใช้ไป ครับ ครับ
ถ้าเราทำแล้วมันเดินเราก็จะต้องนำเสนอรัฐ
อืม
รัฐบาลว่า ถ้ารัฐบาลจะคิดถึงสุขภาพประชาชนรัฐบาลจะต้องลดการใช้สารพิษลงอัตราปีละกี่กี่กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
รัฐบาลต้องส่งเสริมให้เกิดแปลงศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวตัวอย่างที่เราได้ทดลองทำให้เห็นให้เห็นแล้วมันมันเกิดผลเห็นชัดเจนว่าจะทำได้เองรัฐบาลจะสนับสนุน
ครับ
ให้กระทรวงสนับสนุนปีหนึ่งสักพันแห่งทั่วประเทศจะได้ไหม
ครับ
ทำสักห้าปีเนี่ยก็มีมีเกษตรกรเป็นแสนรายที่ไปอยู่ในตรงนี้
อืม
ก็ไม่ต้องไปลบกับกองทุนเอ่อกับกับทุนเรื่องสารพิษอะไรใหญ่โตเป็นการค่อยๆคืบหน้าไป
ครับ
ส่วนนั้นก็จะลดลงไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ
อืมโดยธรรมชาติเนาะ
โดยธรรมชาติครับผม
อืมคุณหมอครับเรามีเวลาอีกประมาณสักหนึ่งนาที คุณหมอมีอะไรอยากฝากไว้ในช่วงนี้เชิญเลยครับ
ครับผม ก็ที่อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่คิดว่าต้องการให้สุขภาพของท่านดี ต้องการให้มีรายได้พอพอสมควรไม่เกี่ยวกับ วุฒิ อะไรเลยสุขภาพที่อาจจะให้พอแข็งแรงหน่อยแต่ไม่ไม่ใช่ต้องสุขภาพแข็งแรงเต็มที่นะท่านอาจจะป่วยเป็นโรคประจำตัวอะไรท่านมาร่วมโครงการนี้หลังจากนั้นอีกภายใน สามสี่ เดือนท่านจะพบชีวิตใหม่ครับ
อืมคุณหมอ
ครับผม
ให้ความมั่นใจว่าอีก สามสี่ เดือนคุณจะพบกับชีวิตใหม่เลยนะขอบคุณมากครับมากครับคุณหมอครับเดี๋ยวในช่วงที่ดำเนินโครงการเนี่ยนะครับถ้ามันมีความเคลื่อนไหวอะไรกับโครงการหลังจากวันที่
ครับผม
สิบห้า มิพฤศจิกายนแล้วอาจจะต้องรบกวนคุณหมออีกทีนะครับ
ครับผมยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ฟังนั่นคือช่วงของคุยกันสรรสาระครับ
ช่วงคุยกันสรรสาระกับหมึกบูรพา